สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับห้องสื่อครูแอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะพามาสมัคร Canva for Education นะคะ หรือว่า Canva เพื่อการศึกษา ซึ่งเป็นคุณสมบัติของ Canva Pro อย่างหนึ่งนะคะ ที่คุณครูที่ชอบทำสื่อออนไลน์จะใช้ได้อย่าง ไม่จำกัดนะคะ ก็เข้ามาที่ google.com ค่ะ แล้วก็search คำว่า CANVA Education ค่ะ จากนั้นก็กดเข้าไปในหน้า Canva นะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาของ Canva เพื่อการศึกษานะคะ สำหรับอีเมลที่จะใช้ในการสมัครเพื่อเป็น CANVA Education ก็สามารถใช้ของ gmail.com ได้เลยนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่มีอีเมลเป็นของ .ac.th ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นก็กดสมัครใช้งานด้วย Google นะคะ แล้วก็จะขึ้นหน้าจาให้เรานะคะ สมัครใส่อีเมลของเราลงไปได้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะนำเข้าสู่เว็บ Canva นะคะ ซึ่งเราจะต้องเข้าไปทำการยืนยันนะคะ โดยการเตรียมรูปบัตรข้าราชการนะคะ ก็กดไปที่ปุ่มรับการยืนยันตอนนี้ค่ะ ก็เข้าไปกรอกชื่อ นามสกุลนะคะ ตามที่ขึ้นในหน้าจอได้เลยค่ะ สำหรับการกรอกชื่อนะคะ แนะนำว่า ให้กรอกชื่อเป็นภาษาไทยนะคะ รวมถึงนามสกุล ชื่อโรงเรียน ก็ให้เป็นภาษาไทยค่ะ ค่ะ ก็จะมีส่วนในการให้กรอกเว็บไซต์โรงเรียนด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ไม่ได้บังคับค่ะ จะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ จากนั้นก็กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ แล้วก็เราก็จะแนบไฟล์ของรูปบัตรข้าราชการที่เตรียมไว้นะคะ ซึ่งจะเป็นการยืนยันว่า เราเป็นบุคลากรทางการศึกษานะคะ ก็ทำการกดอัปโหลดไปเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะมีให้เราตอบคำถามนะคะ ว่าตอนนี้คุณสอนเกรดอะไรอยู่ ก็คือคุณสอนชั้นอะไรอยู่นะคะ ก็จะมี drop down list นะคะ ให้เราเลือก แล้วก็พิมพ์ตัวเลขลงไปค่ะ แล้วก็เขาก็จะให้เราเลือกว่าเราสอนชั้นอะไรอยู่ค่ะ คำถามที่2นะคะ ก็ถามว่าคุณใช้ Canva กับวิชาอะไรค่ะ สามารถเลือกได้หลายวิชานะคะ แล้วก็คำถามที่3นะคะก็คือ คุณต้องการใช้ Canva เพื่อการศึกษาเพื่ออะไร ในส่วนนี้สามารถพิมพ์คำตอบได้ทั้งที่เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งก็แนะนำว่าเราควรจะพิมพ์ให้สอดคล้องกับการศึกษาที่แท้จริงนะคะ เพื่อให้ทางเว็บสามารถ approve ได้ง่ายขึ้นค่ะค่ะหลังจากนั้นนะคะ ก็กดไปที่ปุ่มสีม่วงนะคะ กดส่งแล้วก็กดดำเนินการต่อค่ะ ก็จะใช้เวลา 1-2 วันนะคะสำหรับที่ทางเว็บจะ approve มานะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นอีเมลนะคะที่ทาง Canva เขา approve มานะคะ เขาก็จะขึ้นมาว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Canva เพื่อการศึกษา ใบสมัครของคุณได้รับการอนุมัติแล้ว แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็กดไปที่ปุ่มเริ่มใช้งานค่ะ เพื่อล็อกอินเข้าสู่เว็บ Canva นะคะ ทีนี้ก็มาดูหน้าตาในส่วนของ Canva for Education นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาของ Presentation แล้วก็ Template นะคะ ที่เราสามารถใช้ได้ ซึ่งจะเห็นว่ามีความแตกต่างจาก Canva ปกติที่เคยใช้อยู่เนาะ ก็คือ Template แล้วก็ Presentation มีค่อนข้างหลากหลายนะคะ แล้วพอเลื่อนลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะคะ ก็จะมี Template ที่เป็นใบงานหรือว่า Worksheet นะคะ แล้วก็ถ้าสังเกตให้ดีนะคะ จะมีรูปมงกุฎเล็กๆนะคะ ซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วเป็นของ Canva Pro ซึ่งจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อ แต่ว่าพอมาเป็น Canva for Education ตัวที่เป็นของเพจอะค่ะ ก็คือจะกลายมาเป็นสามารถใช้ได้ฟรี ซึ่งตรงนี้เราสามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินเลยค่ะ ก็จะเห็นว่ามีเทมเพลตที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ให้คุณครูสามารถนำไปใช้แล้วก็ไปทำสื่อสำหรับการสอนออนไลน์ หรือว่าปริ้นออกมาเป็น worksheet เป็นใบงานสำหรับสอนนักเรียนได้เลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นนะคะ ขั้นตอนในการสมัคร Canva for Education นะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็อยากให้คุณครูนะคะ ไปสมัครกันแล้วก็ใช้ประโยชน์ของ Canva ได้อย่างเต็มที่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ห้องสื่อครูแอนก็ขอจบคลิปนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วก็ทักมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ